โอเค สวัสดีครับ <coughs> มา ก็วันนี้ถึงคิวของนี่สองคู่นี้ ผมว่าน่าจะเป็นสองคู่ที่ ทุกคนอยากฟังรีวิวความแตกต่างของมันนะครับ กับสองพี่น้องจากแบรนด์เฉียวตันนะครับ รุ่นนี้ Wind สามจุดศูนย์ ที อาร์ นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตณตอนนี้นะครับ เอ่อ หลายคนก็ส่งคำถามเข้ามามากมายนะครับ ทีนี้มันมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่นพี่ของมันขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะครับ ก็คือคู่นี้ Wind สามจุดศูนย์ เฉยๆนะครับ ไม่มีตัวอักษรตามหลังนะครับ ก็ก่อนอื่นจะบอกก่อนนะครับ ตระกูล Wind ของเฉียวตันเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ก็จะมี Wind สาม Pro นะครับ ก็คือพี่ใหญ่สุดของเขานะครับ เอ่อ รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ Wind สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ Wind สาม ที อาร์ นะครับ อ่ะ ผมก็ได้จัดมาลองเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Wind สามจุดศูนย์ นะครับ เอ่อ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ส่วน Wind สาม ที อาร์ เนี่ยผมเคยทำคลิปเทียบไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่วันนี้เราจะมาเทียบกับสองพี่น้องคู่นี้กันนะครับ <coughs> ขออภัย <coughs> พอดีไม่ค่อยสบายนะครับ เอ่อ หยุดวิ่งไปก็เกือบอาทิตย์ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มจากคู่นี้ก่อนนะครับ Wind สามจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นกลางนะครับ เป็นพี่คนกลาง ถามว่าต่างกับ Wind สาม ที อาร์ ยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ น้ำหนักคู่นี้เบากว่า Wind สาม ที อาร์ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กรัมนะครับ Wind สาม ที อาร์ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ คู่นี้ นี่ คู่นี้ สองร้อยห้าสิบ คู่นี้ สองร้อยสามสิบ ในไซส์เดียวกันนะครับ อี ยู สี่สิบสาม ครับ เก้าจุดห้า นะครับ ผมซื้อมา เอ่อ วัสดุที่ใช้นะครับ ผ้าของตัว Wind สามจุดศูนย์ เนี่ยก็จะมีความ เอ่อ ใกล้เคียงกันนะครับ upper เนี่ย ผ้า upper เนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ลิ้นนะครับ เนี่ย ลิ้นของเจ้าตัว Wind สามเนี่ยจะมีความพรีเมียมกว่านะครับ จะเป็นกำมะหยี่ กำมะหยี่แบบบางนะครับ เนี่ย จะบางๆเป็นกำมะหยี่นะครับ เอ่อ เชือกทุกอย่างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ Wind สาม เปล่าๆเนี่ย ถามเฉยๆนี่ เชือกจะเป็นลอนแบบนี้นะครับ เอ่อ feeling การสวมใส่ดีนะครับ เอ่อ กระชับนะครับ แล้วก็ใส่ตรงไซส์ไหมก็ตรงไซส์นะครับ ของผมเนี่ย เท้ายาว ยี่สิบ ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบหกจุดหนึ่งจุดสอง นะครับ ผมใส่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ก็คือ อี ยู สี่สิบสาม เอ่อ midsole ของตัวนี้นะครับ เทียบกับตัวนี้ นะครับ เอ่อตัวเนี้ย มีความแน่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เอ่อตอบสนองดีกว่า คือเอาง่ายๆคือยุบน้อยกว่าแล้วเด้งเลยนะครับ แล้วก็ คู่นี้มันมีแผ่นไนล่อนเนี่ยนะครับ มีแผ่นไนล่อนเห็นไหมเขาเรียกไฟเบอร์กลาสนะ ผมว่ามันไม่ใช่คาร์บอนนะครับ มันเป็นเขาเรียกไนล่อนผสมไฟเบอร์กลาสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ feel ที่แตกต่างกันแน่นอน ลงปุ๊บตบลงทันทีนะครับ ให้ความมั่นคงดีรองเท้าไม่ย้วยไม่มีการให้ตัวการให้ตัวน้อยมากนะครับ เมื่อคุณลงเท้าปุ๊บมันจะตบลงตบเนี่ยตบลงทันทีนะครับพอคุณลงเท้าเนี่ยคุณลงเนี่ยปุ๊บมันตบลงเร็วมากนะครับ แล้วก็ ความกลิ้งออกไปเนี่ยจุด transition ความไหลเนี่ยพอๆกันนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดเลยคืออาการตบลงปุ๊บเนี่ยแบบลงเร็วมากพอลงปุ๊บมันผลักให้เท้าคุณปุ๊บแล้วไปต่อได้เลยนะครับ เห็นได้ชัดเพราะว่ามันมีแผ่นนะครับพอมันมีแผ่นเนี่ยมันไม่รอเลยพอลงปุ๊บมันบังคับให้เราลงอย่างนี้เลยปุ๊บลงอย่างนี้แล้วก็ไป เอ่อโฟมตอบสนองดีไม่ ไม่กระด้างนะครับ ก็เรียกว่า แน่ออกแนวแน่นๆนะครับ ในความเห็นผมนะ ถ้าเทียบกับแบรนด์ผมผมว่ามันใกล้เคียง Endorphin Speed สี่นะครับ จากที่ผมเคยลองเนาะแต่เนี้ยจะมีความนุ่มกว่า Speed สี่หน่อยนึง ตอบสนองดีดีกว่านะครับ มีความ ยุบแล้วก็เด้งคืนนะครับ มีความนุ่มกว่า Speed สี่ Speed สี่สำหรับผมเนี่ยแข็งนะครับ แข็งไปนิดนึง แต่คู่นี้ไม่แข็งเท่า Speed สี่นะครับในแง่ของการทำความเร็ววิ่งสนุกกว่าคู่นี้ นะครับ Wind สาม ที อาร์ เนี่ยจะให้ความสบาย cruising นุ่มนะครับ แล้วก็ ตอบสนองดีนุ่มเด้งนะครับ แต่คู่นี้จะออกแนวแน่นแล้วก็เด้งไปเลยนะครับ คือยุบนิดเดียวยุบน้อยมากๆ แล้วก็ส่งดีแบบ คุณก็ก้าวออกส่งออกไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสองคู่นี้บุคลิกต่างกันแน่นอนนะครับ เอ่อคู่นี้เพจจะไปได้ลึกกว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้จะออกแนววิ่งนิ่งๆ วิ่งเรื่อยๆ เพจหกครึ่งเจ็ดกว่าเนี่ยสบายเลยคู่นี้นะครับ เป็นรองเท้า Daily trainer ที่ใส่ได้สบายๆ วิ่งง่ายๆนะครับ แต่ถ้าใครต้องการความ aggressive ขึ้นมาหน่อยนะครับ ให้ไปคู่นี้ จะวิ่งสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย มันอย่างที่ผมบอกคือมันตบแล้วไปเลยนะครับ พอพอเท้าลงตบแล้วก็ออกไปเลยนะครับ มันจะ เร่งความเร็วได้สนุกกว่า อันเนี้ยผมว่าถ้าซ้อม tempo เนี่ยอันเนี้ยสนุก นะครับ ซ้อมทำความเร็วเนี่ยอันเนี้ยได้เลย ด้วยน้ำหนักของมัน สองร้อยสามสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ มีแผ่นนะครับ แล้วก็ความกลิ้งของมันเนี่ย ความไหลของมันเนี่ยโอ้ผมชอบมากคู่นี้ คู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมชอบเลยอีกคู่หนึ่งนะครับ สองพี่น้องคู่นี้ ดีทั้งคู่อยู่ที่ว่า อยากจะได้ feel ไหน ถ้าอยากได้ feel นุ่มสบายใส่ง่ายๆ เป็นนักวิ่ง beginner นักวิ่งเริ่มต้นใส่วิ่ง easy วิ่ง ไม่เค้นนะครับ ไม่ต้องการความกระด้างจากแผ่นไปคู่นี้ครับ แต่ถ้าใครต้องการ daily ที่มีความสนุกขึ้นมาหน่อย น้ำหนักเบาเอ่อ transition aggressive นิดๆนะครับ อยากวันไหนอยากซ่าได้อยากวิ่งเร็ว บ้างก็ไปคู่นี้นะครับ แต่ว่าคู่นี้ก็วิ่งช้าได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นุ่มนวลหรือสบายเท่า สาม ที อาร์ นะครับ สามจุดศูนย์ เนี่ยจะให้ความ เป็น daily ที่ให้ความเหมือนเป็น daily คล้ายๆเป็นรองเท้าซ้อมทำความเร็วมากกว่านะครับ ก็แนะนำผมว่าการตัดเย็บเนี่ยดูวัสดุที่ใช้ ต่างๆเนี่ยจะมีความพรีเมียมกว่าตัว สาม ที อาร์ นิดนึงนะครับ โฟมตอบสนองดีกว่านะครับ ในมุมของผมนะ ก็ประมาณนี้สั้นๆนะครับ กับเทียบกันระหว่างสองคู่นี้ Wind สามจุดศูนย์ กับ Wind สาม ที อาร์ นะครับ เลือกเอา แต่ดีทั้งคู่ครับ ไม่แข็งผมว่าผมว่าวิ่งง่ายทั้งคู่แหละ แต่ถ้าใครอยากได้ความสนุกขึ้นมานิดนึง มี ความอัตราเร่ง มีอะไรที่ดีกว่านิดนึง แล้วก็ไม่นุ่มย้วยมาก หรือว่าไม่นุ่มจนเกินไป ผมว่าอันนี้นะครับ ดียุบน้อยนะครับ ใครที่ แต่ถ้าอันเนี้ยก็จะสบายนุ่มสบายเลยนะครับ ไปคู่นี้ สาม ที อาร์ นะครับ ก็ตามนี้ โอเค เอ่อ มีความคิดเห็นหรืออยากสอบถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ เราพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ